สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ พบกับผมนิวจากช่องชีวิตไรเดอร์นะ ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ผมจะทำสรุปเนื้อหาเกี่ยวกับ The Movie นะครับ เนื้อหามีการสปอย ถ้าอยากรู้ก็ต้องไปดูเอง สไตล์การเล่าเรื่องในคลิปนี้เนี่ย ผมขอแสดงความเห็นลงไปด้วยนะครับ ใช้อารมณ์ร่วมด้วย คลิปสรุปเนื้อหาตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปผมจะไม่เปิดการทำรายได้แล้วนะครับ จะปิดเอาไว้ แล้วเปลี่ยนมาเปิดรับบริจาคแทนนะครับ เพราะว่าคลิปพวกนี้เนี่ยมันละเมิดลิขสิทธิ์ เวลาผมทำเนี่ยผมเลยรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ นั่นแหละ และอีกอย่างมันก็มีให้ดูฟรีนะครับในแอป Flixer ก็ขอเชิญคนดูที่อยากรู้เนื้อหา เชิญรับชมได้อย่างสบายใจได้เลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ย The Movie ส่วนใหญ่นะครับ หรือทั้งหมดเนี่ย จะเป็นไรเดอร์รุ่นก่อนปะทะไรเดอร์คนใหม่ แต่ครั้งนี้มันแปลกออกไป เหมือนเขาจะตีคอนเซปต์ใหม่หรืออะไรก็ช่าง เขาใช้ชื่อไกมุนำก่อนแล้วค่อยเป็น Wizard นะครับ ก็ผมขอตั้งชื่อไทยให้ว่า Kamen Rider Gaim ปะทะ Wizard มหาสงครามเทพยุทธเซ็นโกคุที่เอา Wizard มาทำเหี้ยอะไรวะเนี่ย ขอโทษที่ทำให้ตกใจนะครับ จะเริ่มเล่าแล้วล่ะ โดยฉากแรกเนี่ยโซมะฮารุโตะหรือ Kamen Rider Wizard ก็กำลังกินโดนัทเคลือบน้ำตาลอยู่นะครับ ในระหว่างที่กินอยู่เนี่ยกลุ่มเด็กที่เป็นชาวตะวันตกนะครับ ก็เผลอไม่รู้เผลออีท่าไหนทำลูกบอลเนี่ยไปติดอยู่บนน้ำพุรูปปั้นนั่นแหละ เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยฮารุโตะจึงยื่นมือเข้าช่วย โดยการใช้เวทมนต์โชว์ต่อหน้าพวกเด็กๆนะครับ ถ้าเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยมึงโดนหักไม้แน่สัตว์ เด็กชาวตะวันตกนะครับ เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยก็ตกใจนะครับ จึงถามไปว่าคุณเป็นผู้ใช้เวทมนต์อย่างนั้นเหรอ Are you a magician? ไม่อะกูเนี่ยคือพ่อมดหมุน หลังจากขับมอเตอร์ไซค์ออกไปก็ตัดภาพเลยนะครับ ถือว่าในฐานะ editor คนหนึ่งเนี่ย ผมคิดว่า มันตลกอะทางฝั่งของเพื่อนฮารุโตะก็มีไดมอนด์ลิงโกะนะครับ แล้วก็ นิโตะโคสุเกะหรือ Kamen Rider บลีดนั่นแหละ แล้วก็คนสุดท้ายคิซากิมาซาโนริเป็นตัวประกอบที่แม้แต่วิกิแฟนดอมก็ยังไม่ทำช่องตัวละครให้เลยนะครับ คือถ้าจะอ่านประวัติเขาเนี่ยจะต้องเข้าไปในตัวละครตัวอื่น แล้วก็ไล่อ่านประวัติแล้วก็คลิกเข้าไปหาอีกทีหนึ่งอะ ทั้งสามได้เข้ามาตึกร้างแห่งหนึ่ง เพื่อทำการสืบอะไรสักอย่าง แต่ก็ดันไปพบกับการทดลองสร้างแฟนทอมที่ไม่รู้ว่าใครทำและก็ไม่เฉลยด้วยนะครับ ด้วยความไม่ระวังของนิโตะเนี่ยก็ทำให้ไปถูกวงแหวนเข้า ผลจากการเหยียบทำให้ปลุกชีพพวกแฟนทอมคาร์บังเคิลนะครับ ออกเสียงผิดก็ขออภัย เมื่อถูกปลุกขึ้นมาเนี่ยพวกคาร์บังเคิลพวกนี้เนี่ยก็โจมตีด้วยเวทมนต์ใส่พวกนิโตะ แต่ทันใดนั้นเองเหล่าผู้ใช้เวทมนต์ที่เป็นพวกที่ถูกฮารุโตะช่วยไว้ ก็ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ ก่อนจะเข้าไปปะทะร่างกายกันเนี่ยสามคนนี้ก็พูดเหมือนจะเก่งนะครับ ทั้งสามได้เข้าสู้กับพวกแฟนทอมอย่างยากลำบากจริงๆนะ เมื่อทั้งสามสู้ไปได้ไม่นานเนี่ยก็มีชายปริศนาแทรกเข้ามากลางวง พลังของคนคนนี้เนี่ยมากขนาดที่ว่าสามารถกระทืบพวกแฟนทอมคาร์บังเคิล3คนนั้น3ตัวนั้นได้อย่างสบายๆ และในที่สุดเขาก็ได้เปิดเผยตัวตนนะครับว่าเป็นแฟนทอมชื่อออก้าจริงๆไม่บอกกูก็รู้อยู่แล้วแหละว่ามึงเป็นแฟนทอม เมื่อเห็นดังนั้นเนี่ยเหล่าผู้ใช้เวทมนต์ก็ได้โจมตีใส่ออก้าอย่างไม่ลังเล แต่ว่าทั้ง3ก็ยังแพ้ไปตามระเบียบ นี่ขนาดมึงรุมเขานะเนี่ย แต่ถ้าแค่นี้ยังแย่แล้ว ยังมีแย่กว่านี้อีก โดยออก้านั้นยังมีความสามารถซ่อนอยู่นะครับ ก็คือการกินแฟนทอมด้วยกัน เมื่อกินเข้าไปแล้วเนี่ยออก้าจะได้รับพลังเวทของแฟนทอมตัวนั้นทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความสามารถพิเศษ นี่มันตัวร้ายประเภทดีเคดนี่หว่า ออก้าในตอนนี้แข็งแกร่งจนไม่มีใครหยุดเขาได้ ออก้าได้โชว์พลังอันมหาศาลโดยการระเบิดพลังออกมา การระเบิดพลังของออก้านั้นได้สร้างหินเวทมนต์เอาไว้มากมาย นิโตะที่เห็นสถานการณ์อันเลวร้ายนะครับ ก็คิดว่าเกือบจะกลับใจไปแปลงร่างใหม่อีกครั้ง แต่ก็ได้ลิงโกะช่วยพูดเตือนสตินะครับ พี่นิโตะแกเนี่ยก็เลยยังไม่ได้แปลงร่างสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ การจะเป็น Kamen Rider Blitz ได้เนี่ยจะต้องทำสัญญากับแฟนทอมโบราณนะครับ ที่ชื่อว่าคิเมล่า คนที่เป็น host เนี่ยจะต้องหาพลังเวทมาเติมตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นมันจะกลืนกินพลังชีวิต ออก้าที่กำลังสนุกกับพลังใหม่นะครับ ก็ได้เปลี่ยนเป้าหมายใหม่ ไปหาแหล่งพลังเวทใหม่นะครับ ที่จะทำให้เขาแข็งแกร่งที่สุดในโลก จากนั้นตัวหนังก็ตัดภาพมาที่ชายหาดนะครับฮารุโตะในตอนนี้เนี่ยก็กำลังใช้ชีวิตอยู่กับโคโยมิเวอร์ชั่นเป็นแหวนนะครับสภาพของฮารุโตะตอนนี้เนี่ยก็เหมือนเป็นคน move on ไม่ได้นะครับ ยังยึดติดกับโคโยมิอยู่
มันไม่มีทางลืมใครสักคนถ้าหากว่าเรานั้นยังรัก
แต่ถึงอย่างนั้นเนี่ยเวลาสงบสุขก็แสนสั้นนะครับ เพราะว่าออก้าก็ได้ตามหาตัวฮารุโตะเจอ เหตุผลก็เป็นอะไรที่แสนจะง่ายดายนะครับ ก็แค่จะมากินแฟนทอม Wizard ดราก้อนในตัวฮารุโตะเท่านั้น หรือเรียกสั้นๆว่าดราก้อนก็ได้นะ แน่นอนว่าออกล้าเปิดฉากโจมตีใส่อย่างดุเดือด ออกล้าในตอนนี้สามารถใช้พลังของแฟนทอมในอดีตได้ ไม่ว่าเบลเซบับหรือตัวอื่นๆ ออกล้าในตอนนี้ย่อมแข็งแกร่งกว่า Wizard ในร่างแรกอย่างแน่นอน ในระหว่างที่สู้กันอยู่เนี่ยออก้าก็ได้เปิดปากพูดอย่างชัดเจนเลยว่ากูจะแดกดราก้อนของมึงเพื่อที่จะแข็งแกร่งที่สุด ฮารุโตะจึงใช้ดราก้อนสไตล์นะครับ แล้วใช้อุปกรณ์พิเศษดราก้อนชาร์เมอร์เรียกร่างแยกของฮารุโตะออกมาทั้งหมด4ธาตุเข้าต่อสู้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยฮารุโตะก็พ่ายแพ้อย่างหมดรูปนะครับ ออกล้าพยายามที่จะกระทืบฮารุโตะให้สิ้นหวังนะครับ แต่ด้วยความ what the fuck ของไรเดอร์เนี่ยแหวนก็มีตั้งเยอะนะครับ แต่เสือกหล่นแค่เดียว ออกล้าที่เห็นฮารุโตะที่อยากจะได้แหวนคืนนะครับ ก็เลยเอาแหวนหรือเอาโคโยมิไปจากฮารุโตะนั่นเอง ผมเชื่อว่าต้องมีหลายคนถามนะครับว่าทำไมฮารุโตะถึงไม่ใช้ร่าง Infinity Ring คำตอบก็คือฮารุโตะนั้นได้ให้แหวน Infinity Ring ให้กับตัวเองในโลกของหินเวทมนต์นะครับ เอาละเตรียมตัวฟังแรปให้ดี
เอาจริงๆ คือมันเป็นโลกของสัตว์ประหลาดทุกชนิดที่ตายแล้วจะไปจุติที่นั่น แบบไม่สนไม่แคร์ความเป็นจริงทุกอย่าง แถมยังใช้พลังของไรเดอร์ในการค้ำจุนระหว่างโลกสัตว์ประหลาดและโลกแห่งความจริงด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่าไรเดอร์มีพลังของฝ่ายอาธรรมอยู่ และในโลกนี้ก็ยังมีผู้ปกครองคือผู้ใช้เวทมนต์โบราณที่ถูกขับไล่ แล้วก็มาเป็นหัวหน้าของโลกนี้นะครับ นี่ขนาดยังไม่ได้รับยกตัวละครโลกคู่ขนานอีกนะครับ สรุปก็คือ
เอาไปให้เด็กแล้ว แล้วก็มีการขึ้นโลโก้นิดหน่อยนะครับแต่ตัวหนังเนี่ยก็จะพาเรามาหาพวกนิโตะที่กำลังประชุมกันว่าจะเอายังไงดีกับไอ้แฟนทอมตัวนี้ ในระหว่างประชุมเนี่ยก็ได้มีการสนทนากัน แล้วก็มีการสั่งซื้อโดนัทไอตอนที่ยื่นโดนัทเนี่ยมันล้อเลียนไกมุ จับใจความได้ว่าชุนเปตอนนี้เนี่ยกำลังฝึกทำแหวน ทันใดนั้นเองฮารุโตะก็ได้ปรากฏตัวออกมา ก็มีการเล่นมุกกันนิดหน่อย สรุปก็คือฮารุโตะจะกลับมาช่วยกำจัดแฟนทอมตัวนี้นะครับ หรือกำจัดออกกาเพื่อเอาโคโยมิคืน ฟ้าที่ผ่าก็สามารถเกิดขึ้นซ้ำที่เดิมได้ เมื่อโคโยมิมายืนอยู่เหนือน้ำพวกชุนเปและคนอื่นๆก็ดีใจมาก จึงวิ่งเข้าไปหาโคโยมิ แต่นั่นมันทำให้เราเห็นธาตุแท้ของโคโยมิคนนี้นะครับ โคโยมิในตอนนี้เนี่ยกลายเป็นแม่มดไปแล้ว โดยไม่มีใครที่จะห้ามหรือหยุดเธอให้ทำลายเมืองได้ เมียโกรธก็อย่างนี้แหละ แล้วมันเกิดเรื่องแบบนี้ได้ยังไงล่ะ นั่นก็เป็นเพราะออก้าได้ใช้พลังสร้างกายเนื้อและใส่ความคิดเข้าไป ที่สร้างมาเนี่ยก็เพื่อให้ฮารุโตะทรมานจากการต้องฆ่าคนที่ตนรักนะครับ ซึ่งก็เป็นแผนที่โอเค ฮารุโตะที่พยายามทำใจพร้อมกับเดินเข้าไปหาโคโยมิวงเล็บเพื่อแต่ก็ได้นิโตะคนดีเข้ามาตุ้ยท้องจนทำให้ฮารุโตะสลบไป ที่นิโตะทำอย่างนี้ก็เพราะไม่อยากให้ฮารุโตะต้องทรมานไปมากกว่านี้แล้ว และนิโตะในตอนนี้ก็พร้อมแล้วที่จะกลับมาแปลงร่างอีกครั้ง ลิงโกะนะครับก็พยายามที่จะห้ามแต่ว่าก็ถูกนิโตะสวนกลับไปว่า ตอนนี้เนี่ยมันไม่มีเวลาจะมาพูดแล้ว เมื่อพูดจบนิโตะก็แปลงร่างแล้วก็กลับไปทำสัญญาใจ เฮ้ย สัญญาร่างสถิตนะครับ การต่อสู้ได้เริ่มขึ้นอีกครั้งบีสสามารถใช้พลังร่างแรกจัดการกับโคโยมิเกือบจะเด็ดขาด ออกราที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงเข้ามาสู้กับบีสต่อจากโคโยมิบีสที่ airtime น้อยเรตติ้งก็ต่ำจึงใช้ร่าง hyper เข้าต่อสู้ แต่นั่นมันก็ทำให้ออก้ารับรู้ถึงภัยอันตรายอันใหม่อีกตนหนึ่งนะครับที่ต้องระวัง โดยก่อนจะไปเนี่ยก็ได้ฝาก damage เวทก้อนสุดท้ายเอาไว้ก่อนที่จะหนีไป ฝั่งพวกพระเอกก็กลับมาที่ร้านเช่นเคย โดยตอนนี้ฮารุโตะกำลังอยู่ในสภาวะที่ไม่พร้อมสู้ ส่วนนิโตะก็ออกไปตามหาโคโยมินะครับ ฮารุโตะที่เศร้าอยู่เนี่ยก็ได้พูดว่าขอโทษด้วยนะทุกคน ที่นิโตะทำไปเนี่ยก็ถูกต้องแล้ว ฉันไม่สามารถปล่อยโคโยมิไปได้ ตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันไม่เคยเลยที่จะยอมแพ้ มันไม่ตลกเลย ฉันรู้ดีว่ามันจะไม่มีอะไรเปลี่ยน ถ้าฉันไม่ทำอะไรสักอย่าง ทุกๆคนก็ทุกข์ใจกันหมด พวกเราต่างก็ทุกข์ใจเหมือนกัน เราต่างก็รู้ดีว่าไม่มีใครที่จะลืมเรื่องของเธอไปได้ นั่นแหละคือเหตุผลที่ผมได้ทำแหวนที่รวบรวมความทรงจำของโคโยมิเอาไว้ ถึงจะไม่ดีเท่าไหร่ก็เถอะนะ มนุษย์ทุกคนน่ะแบกรับความอ่อนแอของตนเอาไว้ ในขณะที่แบกรับพวกเราก็จะพยายามก้าวออกไปข้างหน้า เพราะอย่างนี้แหละผู้คนมากมายถึงได้แข็งแกร่งขึ้น สิ่งที่ฉันพูดมาไม่คิดบ้างเลยเหรอว่ามันคล้ายกับตัวนาย ฮารุโตะในตอนนี้ได้กำลังใจ และ buff พร้อมออกลุย ตัดภาพมาอีกที ตัดมาคราวนี้เนี่ยเราก็จะเห็นว่าโคโยมิกำลังใช้แหวนนะครับในการทำลายสิ่งต่างๆฮารุโตะในตอนนี้ได้ตัดสินใจเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ก็ไม่รู้ทำไมเวลาพวกเข้าด้านมืดเนี่ยมักจะชอบหิวตีนกันทุกคน คุยดีๆไม่ชอบ ชอบต้องให้ใช้กำลัง จากนั้นก็มีการโจมตีกันนิดหน่อย แต่ก็ทำอะไรฮารุโตะไม่ได้เลย แถมทำให้ฮารุโตะเท่กว่าเดิมอีกต่างหาก การต่อสู้ได้เริ่มต้นขึ้น ฮารุโตะที่จะหยุดเมียนั้น เรียกได้ว่ามีเท่าไหร่ใส่ให้หมดไม่หยุดพัก ฟันขัดขาเอ่ยม้วนตัว 360 ฟันเอ่ยโคโยมิที่โดนฟันก็ได้ร้องครวญครางล้มไปกับพื้น ฮารุโตะจึงใช้จังหวะนี้ ตัดสินใจใช้แหวนของชุนเปเพื่อผนึกหรือทำลายหรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่รู้ แต่ว่าผลลัพธ์นั้นผิดพลาดเพราะแหวนของชุนเปกลับใช้งานไม่ได้ และในจังหวะนี้เองที่พวกฮารุโตะมัวแต่สนทนาเรื่องแหวนก็ถูกเวทไฟโจมตีเข้าเต็มๆ เพียงแต่นิโตะหรือบีสก็เข้ามาช่วยได้ทันเวลา น่าสงสารเธอจริงๆ เมื่อบีสเข้าไปซ้ำเติม ก็ถูกออก้าเข้ามาบวก เพราะออก้านั้นต้องการให้ฮารุโตะทำลายโคโยมิแล้วสิ้นหวัง ก็เลยเข้ามาขัดนะครับ แต่ทางฝ่ายของฮารุโตะอยู่ๆก็เปลี่ยนไปใช้ไม้อ่อน ชวนคุยถึงเหตุการณ์ที่เจอกันครั้งแรก อ้าว อยู่ๆก็โรแมนติกกันเฉยเลย ฮารุโตะเนี่ยก็เปลี่ยนจากการตีมาเป็นการกอดแทนนะครับ ใครที่จิ้นคู่นี้อยู่เนี่ยคงฟินจนจิกหมอนขาดไปแล้วล่ะ ส่วนเรื่องชุดรูปร่างนี่ไม่ใช่ชุดเดียวกันนะครับ คนละชุดกัน กอดแล้วกอดอีกกอดอยู่นั่นแหละ พอฮารุโตะทำอย่างนี้เนี่ยโคโยมิก็ยอมสลายร่างกลับไปเป็นแหวนนะครับ ทุกอย่างก็เหมือนจะไปได้ดี แต่ว่าออกล้ากลับพุ่งตัวเข้ามาหาฮารุโตะที่อยู่ในสภาพไม่พร้อมสู้ ออกล้าใช้พลัง ผลของพลังก็คือเมื่อโดนโจมตีเนี่ยจะทำให้ติดสถานะสิ้นหวัง 100% เชื่อผมไหมตอนที่ผมดูครั้งแรกอะ่ะก็รู้สึกเหมือนกับพวกคุณนั่นแหละ แล้วทำไมมึงไม่ฟันเป็นตั้งแต่แรกวะ ช่างมันเรื่องเหตุผล เอาเป็นว่าออก้าได้เข้าไปในโลก Underworld ของฮารุโตะหรือความทรงจำอันมีค่าของคนที่กำลังจะสิ้นหวังนะครับ เพื่อนๆของฮารุโตะต่างก็ตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น นิโตะในตอนนี้เนี่ยอยากจะเข้าไปช่วยแต่ก็ช่วยไม่ได้ เพราะถูกขัดขวางโดย Phantom Carbuncle จากการทดลองที่ก็ไม่รู้ว่าใครทำฮารุโตะในตอนนี้อยู่ในสภาพสิ้นหวังก็ได้แต่เรียกหาโคโยมินะครับที่เป็นความหวังของเขาก่อนที่จะสลบไป แหวนของโคโยมิเกิดแสงสว่างบางอย่าง คาดว่าอาจจะทำให้แหวนของชุนเปทำงาน เหมือนกับว่าผลของแหวนชุนเปเนี่ยคือการดึงจิตของฮารุโตะออกมา นั่นแหละครับท่านผู้ชม สุดท้ายฮารุโตะก็เข้าไป ก่อนที่จะ fight กับออก้าเนี่ยฮารุโตะก็ได้เดินชมความทรงจำของตัวเองไปเรื่อยๆครับ จากนั้นฮารุโตะก็เห็นออก้าที่กำลังสู้กับดราก้อนนะครับ ในระหว่างที่สู้กัน ก็มีการใช้เทคนิคการถ่ายทำนิดหน่อยนะครับ แล้วก็พาเราไปดูช่วงเวลาต่างๆของฮารุโตะ ไม่ว่าจะสุขหรือเศร้า ก็มีโคโยมิอยู่กับฮารุโตะเสมอ ออกล้าในตอนนี้ทำอะไรฮารุโตะไม่ได้เลย เรียกได้ว่าโดน nerf จัดๆ สุดท้ายก็โดนพลังแห่งความหวัง บวกพลังแห่ง waifu ชัดๆเลยกำจัดลงไปได้ หลังจากนั้นเนี่ยโลก Underworld ก็ค่อยๆ fade สีเป็นสีขาวดำ ฮารุโตะจึงกลับไปที่ร้านอีกครั้ง แล้วก็ได้ส่งแหวนให้โคโยมิดูแลต่อ แล้วจากนั้นฮารุโตะก็ฟื้นกลับมาที่โลกปกตินะครับ ทุกคนต่างก็ถามเรื่องต่างๆนานา เมื่อฮารุโตะแบมือออก ริงโกะก็ได้ถามถึงแหวน เพราะแหวนมันหายไปแล้ว อ๋อ ได้ทิ้งแหวนไว้ในที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับโคโยมิแล้ว จากนั้นนิโตะที่อยากมีบทเพิ่มเนี่ยก็เดินไปหยิบดาบให้ฮารุโตะที่เพิ่งฟื้นมานะครับ เห็นเพื่อนเหนื่อยก็อยากจะ ไปหยิบของให้ เมื่อนิโตะหันกลับมาคุยกับพวกฮารุโตะก็ถูกบางสิ่งบางอย่างลักพาตัวไป โดยได้แต่ทิ้งคำถามให้คนดูว่าไอ้เหี้ย ใครมาคิดบทวะเนี่ยเดี๋ยวคุณดูไปเรื่อยๆครับ คุณจะรู้ว่าทำไมผมถึงบอกว่าไอ้เหี้ย และแล้วก็จบไปในส่วนของ Wizard จากนั้นก็ตามด้วยไก่มุ แล้วภาพก็ตัดมา พาเรามาดูสงครามขนาดย่อม ระหว่างบูจินโฟเซ่กับบูจินคิบะ แต่ถ้าดูภาคไทยเนี่ยจะเรียกเทพยุทธนะครับ โดยในเรื่องจะมีเจ้าเมืองที่เป็นตัวละครรับเชิญจากซีรีส์จริงๆ และไม่จริง เป็นตัวละครใหม่ แล้วก็มีไรเดอร์เปรียบเสมือนแม่ทัพของก๊กแคว้น แล้วแต่จะเรียกนะครับ แล้วเรื่องจะอธิบายว่านี่คือโลกของนักรบเซ็นโกคุ โดยไรเดอร์ทั้ง 14 จะเป็นเทพยุทธเข้าต่อสู้กันเพื่อครองแผ่นดินญี่ปุ่น ตามชื่อสงครามเซ็นโกคุเลย คือผมจะบอกว่าสงครามเซ็นโกคุมันก็เท่อยู่หรอก แต่ว่าทั้งสงครามไทยหรือญี่ปุ่นหรือหลาย ๆ ที่มันก็โดนปรุงแต่งมาเยอะ แล้วยิ่งเอา Hero มาใส่เนี่ยมันก็เลยกลายเป็นมันตลกมากๆเลยครับ มันดูแบบอะไรวะ เข้าเรื่องกันต่อ แต่ก็มีเทพยุทธคนหนึ่งที่มีความทะเยอทะยานอยากจะยึดครองประเทศนี้ แล้วก็ขึ้นโลโก้อีกแล้ว แล้วก็ตัดมาทางฝั่งของไกมุ พวกโคตะกำลังแสดงโชว์ โดยมันก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับ พอหลังจากโชว์เสร็จเนี่ย ก็จะมีกิจกรรมส่งไรเดอร์มาแต่ละทีมมาสู้กัน คือผมไม่รู้จะอธิบายยังไงเดี๋ยวคือมันเป็นกิจกรรมที่แปลกมากเลย ผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกัน สรุปก็คือส่งไรเดอร์มาสู้กันนั่นแหละ จากนั้นก็มีอินเวสปริศนาบุกเข้ามา ด้วยความโคตรบังเอิญแบบโคตรๆเนี่ยอินเวสตัวเนี้ย มันก็เล็งไปที่ไม้เป็นนางเอกของเรื่องนะครับ แล้วก็เรียกไม้ว่ามิโกะออฟเฟตโคตะที่เห็นอินเวสบุกมา ก็พยายามไปหาไม้ แต่ไคโตะก็ยังไม่สนใจ แล้วก็ขวางไกมุ แล้วโคตะและมิจจี้ก็สามารถปกป้องไม้ได้ อินเวสจึงหนีไป ไรเดอร์ทั้ง 3 ก็ตามไปกระทืบนะครับ อารมณ์แม่งประมาณแบบแม่งมีคนโดนแกล้งแล้วแม่งไรเดอร์3คนวิ่งไปไล่ตบอ่ะ พอไปตามในป่าเฮลเฮม ก็ไม่พบนะครับ ก็อยู่ๆก็ประตูมิติก็เปิดแล้วก็โดนดูดซะเลย คือเอาจริงๆผมก็ไม่รู้หรอกว่าการเปิด crack มันต้องใช้วิธีอะไรบ้าง แต่ว่าตัวร้ายเหมือนจะตัวร้ายจะเปิดให้อะไรประมาณนั้น และทั้ง3ก็ได้มาโผล่บนโลกเซ็นโกคุ โดยมีการหยิบล็อกซีดขึ้นมานิดหน่อยนะครับ แล้วมิจจี้ก็เห็นแสงไฟและควัน ทั้ง3จึงตัดสินใจที่ไปตามแสงไฟ แล้วก็ตัดมาฝั่งของอิกราซิล ประธานได้รับรายงานว่าเจอมิติประหลาด ตัวประธานเลยจะลงไปดูด้วยตัวเอง ทางฝั่งของโคตะก็ได้เจอก๊กของโอส โดยคนที่เป็นเจ้าเมืองของโอสเนี่ยก็คือโนมุนากะ ที่ใช้ปืนกลหนักแบบคนละยุคแหละ พวกโอ๊ตกำลังสู้กับกริส พวกโคตะที่เห็นโอ๊ตเนี่ยก็นึกว่าเป็นอาร์เมอร์ไรเดอร์จึงเข้าไปช่วยสู้ ส่วนโอ๊ตเนี่ยเมื่อเห็นไกมุก็เข้าไปฟันแบบไม่ถามอะไรทั้งสิ้น และแล้วไกมุสีเลือดตัวร้ายตัวจริงก็เดินเข้ามา ตัดมาที่ฝั่งของโนบุนากะ ตอนนี้เขาได้เล่นกีตาร์แล้วก็บ่นไปบ่นมา ไคโตะที่ไม่สนใจเรื่องช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยก็เข้าไปหาโนบุ ต่างฝ่ายต่างคุยเรื่องอุดมการณ์ของตนเอง อยู่ๆกิดก็บุกเข้ามาในโบสถ์ของโนบุนากะ โนบุนากะก็เลยโยนลูกน้องให้กับไคโตะแบบงงๆ ส่วนโอ๊ตก็แพ้ไกมูสีเลือดอย่างง่ายดาย แล้วก็โดนอินเวสกิน เมื่อโดนกลืนพลังของโอ๊ตเข้าไปเนี่ย ตัวร้ายทุกคนก็ดีใจอย่างคับคั่ง โคตะที่เห็นแบบนั้นเนี่ยก็เข้าไปตีกับไกมูสีเลือด ไกมูสีเลือดบอกกับโคตะแบบชัดเจนเลยว่ากูนี่แหละคือคนที่ส่งมึงมา เมื่อโคตะรับรู้เรื่องนี้จึงถามไกมุสีเลือดไปว่าต้องการอะไรจากเขา ตัวร้ายก็ตอบง่ายๆครับว่ากูจะยึดแม่งทุกอย่างแม้แต่สวรรค์ก็ไม่เว้น มิจจี้ที่เห็นดังนั้นเนี่ยจึงโยนล็อกซิปมอเตอร์ไซค์ให้กับโคตะ โคตะเลยขี่มอเตอร์ไซค์ขับฝ่าออกมาพร้อมกับมิจจี้ เมื่อหนีออกมาได้โคตะที่เหนื่อยล้าจากการต่อสู้ก็ขับขี่มอเตอร์ไซค์ล้ม แล้วก็ต้องการที่จะกลับไปสู้กับไกมุสีเลือดให้รู้ดำรู้แดง มิจจี้ก็ได้ห้ามโคตะเอาไว้ แต่แล้วอยู่ๆก็มีกลุ่มคนปริศนาเอาตัวพวกโคตะไป ในฝั่งของโลกมนุษย์ ไมค์ก็ได้ดูติดตามข่าวสาร ถึงความเป็นอยู่ของพวกโคตะ เธอจึงเข้าไปตามหาแคล็กแล้วก็เข้าไปแบบไม่ลังเลด้วย และแล้วก็บังเอิญอีกครั้งเมื่อป่าเฮลเฮมเป็นมิติที่ค่อนข้างจะกว้าง แต่ก็ดันมาเจอทาคาโทระหรือประธานบริษัทอิกราซิลโดยบังเอิญ ในส่วนของพวกโคตะก็ตื่นขึ้นมาในคุก โคตะที่ตื่นขึ้นมาก็ถามมิจจี้ว่านี่คือที่ไหน มิจจี้จึงพูดไปตามที่เขาคิด ดูเหมือนว่าเราคงจะอยู่ต่างโลกแล้วล่ะครับ แหมมึงเพิ่งรู้เหรอเนี่ย โดยมิจจี้ให้เหตุผลว่า สถานที่ที่โนบุนากะตายไม่ใช่วัดฮงเนียวจิ แต่กลับเป็นโบสถ์ฮงเนียวจิ แล้วมึงอยากรู้อะไรที่ตลกไหมโนบุนากะแม่งเสือกเล่นกีตาร์แถมยังใช้ปืนคนละยุคกับแม่งอีกอะ แล้วก็มีชายปริศนาเดินเข้ามาแนะนำตัว ชายคนนี้เป็นคนเอาเข็มขัดของไกมุไป โคตะก็เลยขอเข็มขัดคืน เจ้าตัวก็เลยแนะนำว่าชื่ออิเอยาสึเป็นเจ้าเมืองที่นี่ เมื่ออิเอยาสึเห็นโคตะยื่นมือจะขอเข็มขัดคืน เขาก็เลยเข้าไปดัดมือของโคตะ แล้วก็ถามว่าโคตะเนี่ยเป็นมิตรหรือศัตรู โคตะก็ได้ตอบปฏิเสธไป อิเอยาสุก็ถามโคตะอีกว่าทำไมถึงเหมือนไกมุล่ะ เมื่อโคตะได้ยินดังนั้นก็เข้าใจทันทีว่าเป็นไกมุสีเลือด แต่ว่าอิเอยาสุในตอนนี้เหมือนจะมีความแค้นลับๆกับไกมุสีเลือด ก็เลยจะเชือดโคตะเพราะว่าคิดว่าเป็นพวกเดียวกัน โคตะที่กลัวนะครับก็เลยพูดไปว่ามีแต่ฉันเท่านั้นที่จะกำจัดเจ้าไกมุสีเลือดได้ คำพูดนี้ทำให้อิเอยาสุสนใจในตัวโคตะก็เข้าไปคุยในกรง บทสนทนาก็เกี่ยวกับโลกเซ็นโกคุแห่งนี้ ก็อย่างที่ผมบอกไปตอนต้น ไรเดอร์มีหน้าที่เป็นแม่ทัพนำทัพไปสู้ เทพยุทธไกมุก็ได้สังหารเทพยุทธ Wizard ไป เพราะว่าอิเอยาสึเป็นเจ้าเมืองของ Wizard มาในฝั่งของไคโตะไปพบเจอกับลูกน้องของโนบุนากะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือเอาไว้ เมื่อได้พบเจอกัน ตัวผู้หญิงเนี่ยก็ได้พา ไคโตะไปยังต้นไม้เทพเจ้า โดยรวมก็คือมีคนมาขอฝนจากต้นไม้ต้นนี้ แล้วก็ไม่รู้สาเหตุด้วยว่าทำไมฝนถึงไม่ตกมาตั้งหลายเดือน พวกเราจะอยู่ได้เนี่ยก็ต้องขยายอาณาเขตเท่านั้น แต่พอเราเสียโนบุนากะกับโอสไปแล้ว ก็สิ้นหวังนะครับ ไคโตะที่ได้ยินดังนั้นก็เลยบอกไปว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวกูเป็นให้เอง จากนั้นก็ตัดมาฝั่งของก๊กดับเบิลซึ่งก็เอานักแสดงเดิมมาเล่นให้หายคิดถึง โดยลูกน้องก็รายงานว่าเทพยุทธไกมุได้ล้มโอสแล้ว ริวที่ได้รับข่าวมาก็ถึงก็ต้องร้องออกมาว่า แบบนี้อย่างนี้ก็เหลือแค่ดับเบิลกับโฟเซ่นะสิ จากนั้นก็ไม่มีอะไรมากไกมุสีเลือดก็ได้บุกเข้ามาดับเบิลจึงใช้ร่าง Extreme เข้าไปต่อสู้ด้วย การต่อสู้ก็เป็นไปได้ด้วยดี จนกระทั่งซันเกสึกลับเข้าใจผิด คิดว่าไกมุสีเลือดเป็นไกมุโลกหลัก ก็เลยทำให้ดับเบิลเสียหลัก แล้วก็แพ้แบบแพ้หมดท่าเลยโดนเสียบทีเดียวตาย พอดับเบิลตายไปเนี่ยก็ของดับเบิลก็แตก แล้วก็ได้ทิ้งไกอาเมมโมรี่ไว้ ซันเกสึที่เห็นไกอาเมมโมรี่ตกอยู่ก็เก็บขึ้นมา เมื่อหยิบขึ้นมาซันเกสึก็เพิ่งตระหนักได้ว่าไกมุสีเลือดนั้นไม่ใช่ไกมุจากโลกหลัก ไกมุสีเลือดก็ได้ขอบคุณ จากผู้ที่มาต่างโลกด้วยการขอพลังมึงด้วย แน่นอนว่าซันเกสึก็หนีไปได้ ตัดมาฝั่งของโคตะ พวกขุนนางก็ได้ประชุมกัน โดยขอให้อิเอยาสึยอมแพ้ อิเอยาสึก็ได้แก้ปัญหาเรื่องขาดเทพยุทธโดยการให้พวกโคตะมาเป็นเทพยุทธแทน พร้อมกับให้ของดูต่างหน้าอย่าง Wizard ลิงโดยพี่แกเนี่ยก็พยายามยัดเยียดหน้าที่ให้กับโคตะ แต่สุดท้ายแล้วทำไม่ทำก็ต้องทำอยู่ดีครับ และแล้วภาพก็ตัดมาที่พวกโคตะกำลังจะกลับฐาน บทสนทนาก็เป็นอะไรที่ไม่ค่อยราบรื่นนัก เพราะอิเอยาสุต้องการให้โคตะช่วยปกครองประเทศนี้ ช่วยครองประเทศนี้ แต่โคตะต้องการแค่จัดการกับไกมุสีเลือด ไม่ได้ต้องการที่จะช่วยอิเอยาสุปกครองประเทศหรือครองประเทศนี้ เมื่อสิ้นคำพูดได้ไม่นาน เทพยุทธโฟเซ่ก็เดินทางมาหาพวกโคตะ แต่ว่าโฟเซ่กลับเป็นพันธมิตรซะงั้น เขาได้มาบอกถึงภัยอันตราย แต่แล้วมันก็สายเกินไป พวกโคตะถูกโจมตีจนรถคว่ำไม่สามารถเดินทางต่อไปได้ โคตะและมิจจี้แปลงร่างเข้าต่อสู้กับพวกลูกกระจอก ส่วนโฟเซ่ก็พาอิเอยาสึหนีไป เมื่อสู้ไปสู้มา โคตะก็สังเกตได้ว่ามีทหารนายหนึ่งกำลังจะถูกฆ่าจึงเข้าไปช่วยเหลือ แต่ก็นะมีหรือจะรอด ก่อนตายพี่แกก็ได้ขอฝากให้ปกป้องอิเอยาสุด้วย แล้วทหารคนอื่นก็ตายตาม ทำให้โคตะสติแตก ส่วนมิจจี้ก็สามารถกำจัดพวกศัตรูไปได้ และก็ได้พบกับซันเกสึ ซันเกสึก็ได้ให้แตงโมล็อกซิสมา หวังว่าให้พวกโคตะกลับไปโลกปกติ แต่ว่าแตงโมล็อกซิสมันพากลับไปไม่ได้นะ แล้วก็ตัดมาฝั่งของโฟเซ่ ใช่แล้วครับ โดนแดก อิเอยาสึพยายามที่จะเข้าไปฟันไกมุสีเลือด แต่ก็ไม่กล้าพอ เมื่อเทพยุทธถูกกำจัดไปหมดแล้ว ไกมุสีเลือดก็เล็งเป้ามาที่อิเอยาสึต่อ แต่ก็ถูกขัดขวางด้วยไกมุสตรอเบอรี่ ไอชิบหาย ตัวไหนเป็นตัวไหนวะเนี่ย เมื่อสู้ๆไป มิจจี้ก็พลาดท่าถูกจับกิน ก่อนที่จะโดนกิน มิจจี้ก็ได้ให้ล็อกซีแตงโมกับโคตะ โคตะก็เลยใช้แตงโมล็อกซีพาอิเอยาสึหนีไป แต่ก็เกิดเรื่องโคตรบังเอิญ เมื่อคลักพิเศษดันเปิดไปหา Wizard ซึ่งก็ไม่รู้ว่าหลักเกณฑ์ของมันคืออะไรต้องผ่านเฮลเฮมไหมเป็นตัวกลาง ไม่รู้ทาคาโทระได้แอบมาเก็บแอสโตรสวิตส่วนพวกโคตะก็ได้ไปหลบในโรงงานเก่าๆ โคตะก็ต้องการให้อิเอยาสุพักตรงนี้ ส่วนตัวเขาจะไปช่วยมิจจี้ อิเอยาสึจึงห้ามเอาไว้ เพราะไม่มีใครเลยที่จะรอดกลับมาได้ ถ้าโคตะถูกกินไปอีกคน เขาคงจะไม่มีใครช่วยครองโลกนี้ได้แน่ๆ แต่จะว่าไปมันจะยึดครองประเทศหรือยึดครองโลกกันแน่วะ มันใช้คำว่า country กับ world สับไปสับมาครับ เมื่อโคตะได้ยินดังนั้นก็ฉุนขาด เพราะอิเอยาสึเอาแต่พูดถึงเรื่องครองโลกในขณะที่ลูกน้องตาย อิเอยาสึก็ได้ปัดโคตะออกไป แล้วก็พูดว่านายคงจะดีใจสินะ ถ้าฉันคุกเข่าร้องไห้อยู่กับที่ ฉันน่ะแบกรับความปรารถนาของคนพวกนั้นไว้ ฉันถึงต้องปกครองโลกใบนี้ไปด้วยกัน ก็พูดประมาณนี้ครับ และแล้วก็ผ่านคืนอันมืดมิดไปได้ พวกโคตะเดินทางกลับปราสาทได้สำเร็จ เขาก็พบกับข่าวร้ายถึงเทพยุทธไรเดอร์คนใหม่ ก๊กใหม่นี้ประกอบไปด้วยก๊กที่เคยแตกไปแล้วจากฝีมือไกมุสีเลือด นามของเทพยุทธคนนั้นก็คือ
無人バロ。
ทางฝั่งของไคโตะ ตอนนี้เขาได้กลายเป็นหัวหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และในระหว่างที่นั่งรออยู่นั่นเอง ลูกน้องของโนบุก็ได้รายงานพบผู้หญิงคนหนึ่งที่มีท่าทีแปลกๆ ก็เลยจับตัวมา ซึ่งผู้หญิงคนนั้นก็คือไม้ ทั้งสองต่างก็แลกคำถามกัน ไม้ก็ได้อธิบายว่ามาตามหาพวกโคตะและมิจจี้ ไคโตะจึงพูดว่าเขาจะบอกที่อยู่ของสองคนนั้นให้ แต่เขาจะขอสู้อยู่ที่นี่ต่อไป โลกเนี้ยมันก็เหมือนบีทไรเดอร์ มันเดิมพันด้วยทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าแพ้ก็สูญเสียทุกอย่าง ถ้าชนะก็จะกลายเป็นผู้ครอบครองทุกสิ่ง ไคโตะมึงจะ edgy ไปไหนวะเนี่ย ไปบอกพวกนั้นซะ กองทหารของฉันจะเปิดศึกกับที่นั่น จะยอมแพ้หรือถูกทำลาย พวกนายมีสิทธิ์เลือก และแล้วไคโตะก็ส่งไม้ไปให้พวกโคตะ แต่ในระหว่างการเดินทาง พวกไม้ก็ถูกลอบโจมตีอีกแล้ว โดยครั้งนี้ไม่มีไรเดอร์คนไหนอยู่ช่วยเลย ไม้โดนจับแบบถึงเนื้อถึงตัวได้สำเร็จ แต่แล้วก็มี Wizard จากโลกหลักเข้ามาช่วยเหลือไว้ อินเวสที่สู้ไม่ได้ก็เลยหนีไป เมื่อไม่มีศัตรูแล้ว Wizard จึงเดินเข้าไปหา แล้วก็ตัดภาพมาที่ไม้มาอยู่ที่ปราสาทของอิเอยาสุ ใช้เวลาไม่นานก็เจอโคตะ ฮารุโตะและโคตะก็ได้พบหน้ากันอีกครั้ง แต่ก็เป็นครั้งแรกที่ทั้งคู่ได้เห็นหน้าของอีกฝ่ายจริงๆ จากนั้นโคตะก็ได้บอกเรื่องมิจิให้กับไมให้ได้รู้ เมื่อโคตะขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น ฮารุโตะก็ได้เปิดปากถามโคตะว่าทำไมถึงไม่สู้ล่ะ ที่โคตะไม่สู้ก็เพราะว่าการทำสงครามมีแต่จะสูญเสีย ผู้คนมากมายต้องมาตาย เพราะคนคนเดียว ในมุมมองของฮารุโตะการทำสงครามมันต้องมีเหตุผลสักอย่าง เช่น ปกป้องผู้คนต่อสู้เพื่อความอยู่รอด ฮารุโตะก็ได้พูดแทงใจดำว่าไม่เสียใจบ้างเหรอ ทั้งที่มีพลังแต่กลับไม่ทำอะไร กลับมาฝั่งของตัวร้ายก็รวบรวมพลังไรเดอร์ได้จนครบ แล้วก็กลับมาฝั่งของโคตะกับฮารุโตะที่ไปหาอิเอยาสุที่ไปเนี่ยก็ไปถามเพื่อให้แน่ใจว่าไอเนี่ยมันเป็นคนดีจริงๆ คุยไปคุยมาเนี่ยกลับซื้อใจ Wizard ได้ แต่กับโคตะเหมือนยังคลุมเครือนะครับ ก่อนจะเกิดศึกก็เกิดเหตุการณ์ต้นไม้เทพหายไป ตัดมาฝั่งของโคตะ ตอนนี้โคตะได้เผชิญหน้ากับไคโตะอย่างตรงไปตรงมา ไคโตะต้องการใช้กำลังและความสามารถของตัวเองในการครอบครองสิ่งต่างๆ ส่วนโคตะก็ต้องการเพียงแค่ปกป้องผู้คน รวมถึงไคโตะที่มัวเมากับการใช้พลัง การต่อสู้ของทั้งสองก็เต็มไปด้วยความดุเดือดเช่นเคย แต่แล้วความพ่ายแพ้ก็ตกไปที่ฝ่ายไคโตะเช่นเดิม ไคโตะที่พ่ายแพ้ก็ไม่ได้สูญเสียทุกอย่าง เพราะโคตะก็ขอเพียงแค่ให้เขากลับมาช่วยสู้อีกครั้งเท่านั้น เมื่อเคลียร์ประเด็นกับไคโตะได้ อยู่ๆก็มีต้นไม้ยักษ์โผล่ขึ้นมาในปราสาท ต้นไม้ที่งอกทำให้โคตะหลบหนีมาเจอกับไกมุสีเลือด ไกมุสีเลือดก็ถามหามิโกะออฟเฟต เมื่อรวบรวมเทพยุทธไรเดอร์ได้ครบแล้ว ก็เหลือเพียงแค่มิโกะเท่านั้น โคตะจึงเปิดฉากสู้ก่อนอย่างไม่ลังเลตามด้วยบารอน จากนั้นก็มีอินเวสกับ Wizard โลกหลักมาเสริม สู้ได้ไม่นานไกมุกับบารอนก็แยกไปสู้กับไกมุสีเลือด ซึ่งก็กลายเป็นว่าเสียท่าซะงั้น แต่ในจังหวะที่จะโดนฟันก็ได้ซันเกสึมาช่วยเอาไว้ สุดท้ายแล้วทั้ง3ไรเดอร์ก็สามารถกระทืบจนคืนนิโตะกับมิจจี้ออกมาได้ ไรเดอร์ทั้ง 5 ผนึกกำลังกันเพื่อจะกำจัดไกมุสีเลือด สู้ไปสู้มาไกมุสีเลือดก็กลับเป็นฝ่ายโจมตี และหาช่องโหว่หนีขึ้นปราสาทไปได้ ไกมุกับ Wizard ก็ตามไกมุสีเลือดไปได้ ผู้กำกับมึงก็เปลี่ยนสถานที่เยอะจังเนอะ เปลี่ยนแม่งอยู่นั่นน่ะ ไกมุสีเลือดได้ปรากฏตัวต่อหน้าอิเอยาสึ แต่ครั้งนี้อิเอยาสึไม่หนีอีกแล้ว แต่เขากลับใช้ดาบเข้าต่อสู้ แต่ก็อย่างที่รู้กันว่ามันทำหาอะไรไม่ได้ และแล้วในจังหวะที่อิเอยาสึกำลังจะถูกฟัน กระสุนวิถีโค้งก็ยิงเข้ามา โดนไกมุสีเลือดอย่างจัง ทำให้การช่วยเหลือของ Wizard และไกมุนั้นทันท่วงที จากนั้นมันก็มีฉากที่มันค่อนข้างจะชุลมุนนิดหน่อย สุดท้ายแล้ว Wizard ก็ได้รับ Wizard ลิงกลับมา ทำให้ไกมุสีเลือดกลับเป็นฝ่ายเสียเปรียบอย่างหนักหน่วง จนต้องใช้พลังที่แท้จริง ไกมุสีเลือดรวมเข้ากับต้นไม้แล้วออกมาเป็นตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยังไม่พอยังจะเสกลูกน้องได้อีก เดือดร้อนพวกพระรองต้องมาเก็บกวาด ไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อครับ แม้แต่ Wizard โลกหลักกับไกมุผนึกกำลังกันก็สู้ไม่ได้ จนตกลงมาจากปราสาท ขายขี้หน้าพวกไรเดอร์คนอื่นๆ ตกลงมาก็ยังจะต้องสู้อีก พอสู้ได้สักพักก็ได้รับการช่วยเหลือจากไมค์ปริศนา ซึ่งก็คือมิโกะออฟเฟตตัวจริง การช่วยเหลือนั่นก็คือสร้างผลไม้ป่าเฮลเฮมให้เข้ากับพลังรูปแบบต่างๆ เมื่อพลังนั้นเข้าประสานกัน ผลไม้ก็ทำให้กำเนิด Legendary Rider Lockseed ขึ้นมา สารภาพว่าดูครั้งแรกแม่งบอกตามตรงว่ารับไม่ได้ แต่พอผ่านมาสัก 2-3 ปีก็เริ่มรู้สึกชินๆนะครับ เฉยๆแล้ว แล้วก็เกิดซีนแปลงร่างแบบแปลกๆขึ้นมา พวกฮารุโตะไม่น้อยหน้าเปลี่ยนร่างเป็นร่างสุดยอด โดยเฉพาะ Wizard เป็นร่างมังกรทองที่เรียกได้ว่าสุดยอดเหนือสุดยอดเหนือสุดยอดนะครับ พวกโคตะกับฮารุโตะก็ไปจัดการบอสเช่นเดิม ส่วนพวกพระรองก็กำจัดพวกลูกกระจอก การต่อสู้ระหว่างไกมุและ Wizard ก็ไปได้ด้วยดี จนกระทั่งถูกต้นไม้กินเข้าไปแบบนี้ เมื่อถูกกินเข้าไป พวกไกมุกับ Wizard ก็ได้รับการยอมรับจากเทพยุทธ์ต่างโลก เมื่อทั้งสองได้รับพลังอันมากมหาศาลนี้มา ก็สามารถกำจัดไกมุสีเลือดไปได้อย่างง่ายดาย เตะกันจนต้นไม้นี่หักเละเทะเลยนะครับ แต่นั่นก็ทำให้เห็นว่ามีฝนออกมาจากต้นน้ำไอ้ต้นไม้ได้ด้วย แล้วทุกอย่างก็กลับมาสงบสุขอีกครั้ง ในช่วงท้ายพวกโคตะกับฮารุโตะก็มายืนคู่กัน แต่ว่านิโตะกลับเอาแต่เก็บผลไม้เฮลเฮมอย่างสนุกสนาน จนฮารุโตะที่อายนะครับ ก็เลยเข้าไปถามว่า เฮ้ยทำอะไรวะ นิโตะก็ได้เฉลยว่าคิเมล่าน่ะชอบกินผลไม้เฮลเฮมมาก มันเอามาแทนมานาได้ มานาก็คือพลังเวทครับ เมื่อคุยกันจบ พวกโคตะก็แยกทางกลับบ้าน ก็ได้มีการโบกมือลาฮารุโตะกันนิดหน่อย ฮารุโตะก็กลับบ้านเช่นกัน ในระหว่างที่อยู่ในเฮลเฮมก็มีแก๊งเจเนซิสของคาตาโทระเปิดตัว แล้วพวกโคตะก็กลับไปแข่งได้ทันเวลาจบแล้วนะครับ และผมก็ต้องขออธิบายก่อนว่า โดยปกติแล้วบันไดจะมีลายสินค้าที่เรียกว่า Legendary Rider ก็ตั้งแต่ Rider Decade ขึ้นมา แต่ก็ไม่ได้ว่าจะครบทุกตัวนะครับ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าทุกๆปีก็จะมี Rider ใช้กิมมิคตัวเองกับรุ่นก่อน ถามว่าถึงแม้ไม่มี movie นี้สินค้าก็ผลิตอยู่ดีครับ เพราะงั้นมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเขาจะใช้หรือไม่ เหมือนมันเป็น service เพื่อขายของอีกทีครับ ซึ่งก็หลังจากที่มันได้รับความนิยมน้อยลงเนี่ย ผมคิดว่าเขาก็เลยไม่ทำอีก หมายถึงไม่เอามาเข้ามาในเรื่องแต่สินค้าก็ยังผลิตจนอยู่จนถึงทุกวันนี้